ในประเทศไทยวันนี้เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วเกิดเหตุสลายการชุมนุมที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ถึงแม้จะผ่านมา สิบเก้า ปีแล้ว แต่ว่าบาดแผลทางจิตใจของผู้ที่ถูกกระทบยังเป็นปัญหาใหญ่ ยังเป็นปัญหาที่รุนแรงนะคะ คดีของเรื่องของตากใบเนี่ยจะหมดอายุความในปีหน้า คุณนริศรา คินิมานไปที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ คุยกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินคดีค่ะ
อย่าให้มีเสียงเขาบอกว่านอนอยู่หมอบอยู่ ภายหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วไงถึงให้หมอบอยู่แบบว่าอย่าคุยอย่าพูดนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนี่นี่นี่ตอนนี้แหละนี่ ที่เขาจะเตะที่เขาจะตีไง
แม้จะผ่านมา สิบเก้า ปี แต่ภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมยังเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพถ่าย บันทึกเหตุการณ์ตากใบภาพนี้ว่า จุดเริ่มต้นที่เข้าไปเพื่อไปซื้อของในเดือนบวช จากนั้นพบว่ามีการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบ เมื่อเข้าไปดูพบกลุ่มคนรวมตัวกันหน้าสภ.ตากใบ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชรบหกคนที่ถูกกล่าวหาว่านำปืนให้ผู้ก่อความไม่สงบ คนเริ่มเข้ามารวมตัวมากขึ้น จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นนัดแรกประมาณ สิบโมง เหตุการณ์ตึงเครียดมากขึ้น เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูง แก๊สน้ำตา เสียงปืนดังเป็นระยะ จากผู้สังเกตการณ์กลายเป็นผู้ได้รับผลกระทบ ทำให้เขาต้องหนีไปริมแม่น้ำตรงข้ามสภ.และถูกสั่งให้หมอบลง
ที่นี่ที่นอนอยู่หมอบอยู่นี้ประมาณสองชั้นสามชั้นที่ริมนั้น
บริเวณริมแม่น้ำหลายคนพยายามเอาชีวิตรอด ภาพเจ้าหน้าที่ปรากฏถือปืนคุมเข้ม ก่อนสั่งชายหญิงแยกออกจากกัน เธอคนนี้ตั้งใจไปตลาดกับลูกชายเพื่อซื้อของ ส่วนสามีไปกินน้ำชา แต่เสียงปืนนัดแรกทำให้เธอถูกแยกจากลูก ระหว่างที่เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุม เธอหนีมาที่ริมแม่น้ำ ที่นั่นทำให้เธอได้คุยกับสามีเป็นครั้งสุดท้าย
ทหารไปก็เขาว่า ผู้หญิงขึ้นมา ผู้ชายถอดเสื้อ แล้วก็อาแบก็ถอดเสื้อ ถอดเสื้อแล้วก็เขาให้เอาอันนี้เสื้อนี้เอาขึ้นไป แล้วก็กะก็เอา จากมือแฟนก็เอาขึ้นมา แล้วก็ แฟนบอกว่าเออขึ้นไป แล้วอีกเสื้อสองชั้นเขาใส่แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งก็มัดมือ แล้วก็จากนั้นก็กะก็ไม่รู้สุดท้ายก็ที่ริมน้ำนั่นแหละที่เขาบอกว่าให้เอาเสื้อขึ้นมา
หลังถอดเสื้อผู้ชายทุกคนถูกให้เดินย่อเข่า บางคนถูกมือไพล่หลังคุมตัวไปรวมกันที่รถ จี เอ็ม ซี ทหาร ชายคนแรกถูกนำตัวขึ้นไปบนรถพร้อมกับคนอื่นๆมากกว่า ห้าสิบ คนต่อคัน
ความรู้สึกว่าวันนี้เราไม่อยู่แล้วอยู่บนโลกนี้แล้วแปลว่าเราจะตายแล้วจะถึงเวลาตายแล้ว
ทุกคนถูกให้นอนซ้อนกันเป็นชั้น อัดแน่นในพื้นที่จำกัดเพื่อไปค่ายอิงคยุทธปัตตานี
หลายหลายคนก็ลองว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหายใจไม่ได้แล้วช่วยด้วยเขาบอกว่าอย่างนั้น ทุกคนเลย บางที่ก็มันอยู่ข้างล่างสุดเขาตะโกนว่าแม่ช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยแบบนั้นเลยมัน มันไม่รู้ยังไงนะ มันไม่มีคำที่เขาจะพูด ช่วยเหลือเถอะ พ่อแม่พ่อแม่ออกออกมาอย่างนั้นแหละได้ช่วยเขาเอามือของแม่ม่านี้ไปลูกไปไป สวมเข้าไปที่แนวนั่งคนที่ที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันติดอยู่ข้างล่างเนาะ มา เปิดจมูกของเขาให้มีรูได้หายใจไง
เจ็ดสิบแปด คนเสียชีวิตขณะถูกลำเลียงบนรถ จี เอ็ม ซี ทหาร หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนถูกควบคุมตัวไปสอบสวน เจ็ด คนเสียชีวิตจากเหตุสลายการชุมนุมทันที สิบเก้า ปีผ่านไป คดีการไต่สวนการตาย เจ็ดสิบแปด คนบนรถ จี เอ็ม ซี กำลังจะหมดอายุความ สวนทางกับบาดแผลที่ฝังลึกในจิตใจ หลายคนบาดเจ็บ หลายคนพิการ หลายคนเสียชีวิต และหลายคนเป็นบุคคลสาบสูญ
ระยะเวลาความคดีก็มีอีกปีหนึ่งจะจบแล้ว ถ้าจบแล้วต้องต่ออีกได้ไหมอ่านั่น แบบว่าจะให้ต่อจะให้จบง่ายๆนะเพราะว่าผู้สั่งการวันนั้นเขาไม่ได้ไม่ได้จับเลยอ่ะไม่รู้ว่าใครอ่า
การต่อสู้กฎหมายอาญาของไทยกำลังจะสิ้นสุดในปีหน้า เพราะพนักงานอัยการระบุว่าไม่ปรากฏพยานหลักฐานว่าผู้ใดทำให้เสียชีวิต ต่างจากเมียนมาที่ปัญหาโรฮิงญาในเมียนมาถูกแกมเบีย ประเทศในแถบแอฟริกาตะวันตกยื่นฟ้อง เมียนมาว่าละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและลงโทษความผิดอาญาฐานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่สมาชิกสหประชาชาติรวมถึงแกมเบียและเมียนมาร่วมลงนามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด
ปัญหาก็คือในในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ เป็นภูมิภาคเดียวนะคะที่เราไม่มีกลไก ระดับภูมิภาคนะคะถ้าเราดูอย่างอย่างในแอฟริกาค่ะเขาก็จะมี African Court นะคะเขาจะมีศาลของแอฟริกันซึ่งถ้าเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศแอฟริกาก็สามารถที่จะ ฟ้องร้องต่อศาลได้สูงมันอาจทำให้เกิด
นักสิทธิมนุษยชนระบุว่าเหตุการณ์ตากใบเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศตามธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ
แรงกดทับและทำให้เกิดการบาดเจ็บ
ซึ่งจะทำให้คดีไม่มีอายุความ แต่ปัญหาคือประเทศไทยไม่ได้ให้สัตยาบันไว้
ถ้าวันหนึ่งในข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยให้สัตยาบัน ไอ ซี ซี เนี่ยนะคะ แล้วพิสูจน์ให้เห็นได้ว่ากรณี ตากใบเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของ ethnic cleansing นะคะหรือการกวาดล้างเผ่าพันธุ์หรือความเกลียดชังในในชาติพันธุ์เนี่ยก็สามารถที่จะ ส่งเรื่องให้กับศาลอาญาระหว่างประเทศได้ ซึ่งซึ่งเป็นคือพอเป็น ethnic cleansing คือมันจะไม่มีอายุความละ เหมือนอย่างกรณีการอุ้มหายถ้ากระทำเป็นการอุ้มหายแบบกลุ่มนะคะ กรณีนี้ก็จะไม่มีอายุความหรือในในช่วงสงครามเนี่ยค่ะอาชญากรรมทางเพศเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นเป็นคดีหนึ่งนะคะที่จะไม่มีอายุความเช่นกัน
การลงนามสัตยาบันของเมียนมาทำให้ต้นปีที่ผ่านมาผู้เสียหายที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนในเมียนมายื่นฟ้องทหารที่มีการกระทำขัดต่อหลักกฎหมายสากลต่อศาลเยอรมัน แม้คดีอยู่ระหว่างการไต่สวนแต่นักสิทธิมนุษยชนมองว่าหากศาลเยอรมันมีคำสั่งเอาผิดกับบุคคลที่ละเมิดเป็นแนวทางให้ไทยได้เห็นถึงความสำคัญของการให้สัตยาบันกับคดีอาชญากรรมร้ายแรงและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติในอนาคต นริศรา คินิมาน ไทย พี บี เอส รายงาน